สวัสดีครับวันนี้พวกเรา TSK นะผมจะมาแนะนำเทคนิคการเล่นบอร์ดเกมภารกิจการค้าอเมริกาใต้นั่นเองนะครับผม สำหรับเทคนิคที่เราจะมาแนะนำในวันนี้จะเป็นเทคนิคการหลีกเลี่ยงช่องที่ดูจะมีอันตรายจากภัยพิบัติมากที่สุดนั่นเองนะครับผมก็สำหรับช่องที่เราจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับผมช่องแรกเลยนะครับผมก็คือช่องที่ 27 นั่นเองนะครับผมสาเหตุเพราะอะไรนะครับผมจากภัยพิบัติทั้ง 7 แบบนะฮะช่องนี้นะครับมีภัยพิบัติที่มาจาก ปัญหาโคลนถล่มนะครับผมที่เมืองริอูเดจานีรูนะครับผมทำให้ต้องคืนทรัพยากร 2 ชิ้นและที่อยู่รอบๆด้วยนะครับผมรวมถึงเขตรอบๆด้วยนะฮะทำให้ต้องคืนทรัพยากรทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับผม ช่องนี้นะครับผม ซึ่งค่อนข้างจะ เป็นการเสียทรัพยากรที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนอกจากนี้ครับยังมีปัญหาดินเสื่อมโทรมนะครับจากการใช้สารเคมีนะครับผมซึ่งปัญหานี้นะฮะจะเกิดขึ้นนะครับในช่องที่มีข้าวโพดนะครับผมก็คือช่องแบบนี้นะฮะข้าวโพดนะฮะช่องอ้อยนะครับผมและช่องตัวของข้าวสาลีนั่นเองนะครับผมซึ่งทำให้ช่องนี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์นะฮะที่โดนภัยพิบัติจาก 7 ใบเนี่ยโดนไปแล้ว 2 ใบนะผมเป็นช่องที่น่ากลัวช่องหนึ่งเลย นะครับฉะนั้นช่องนี้จะไม่แนะนำมากๆเลย นะครับผม